สวัสดีครับผมพบกับผมโอ๊ต TunebyAot นะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่จากผมนะก็คือ TunebyAotGauge นะครับ
William Murder in the beat. William Murder in the beat. William Murder in the beat.
สำหรับการเช็คค่าต่างๆของเครื่องยนต์ได้นะครับสามารถอ่านโค้ดลบโค้ดได้ในเวลาที่มีไฟ Engine ขึ้นนะครับบางคนเนี่ยเห็นไฟโค้ด Engine ขึ้นส่วนใหญ่ไปถามคนอื่นก็จะบอกว่าให้ไปถอดขั้วแบตลบโค้ดนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องใช้ถอดขั้วแบตเราใช้ตัวนี้ลบได้แล้วก็ยังสามารถอ่าน ข้อความได้ด้วยนะว่ามันขึ้น Error อะไรขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันก่อนนะภายนอกก็คือหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม TunebyAotGauge นะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับภายนอกนะครับผม ตอนนี้แกะมาก็จะเป็น กล่องพลาสติกข้างในนะครับมีอยู่2กล่องนะครับข้างใน นี่นะครับ2กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องแรกนะครับผมกล่องแรกก็คือ อุปกรณ์ข้างเคียงที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะมีสาย USB ตัวนี้เอาไว้เสียบกับ OBD ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับสายอันนี้เป็น 3M เอาไว้แปะกาวนะครับ สายที่ผมจะใช้บ่อยๆคือ OBD สายนี้นะครับเพราะเราต้องเอาชุดนี้ไปลิงก์กับตัวรถนะครับผม เดี๋ยวเรามาวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาคือตัวแปะกระจก เพราะมันจะติดตั้งง่ายเราสามารถย้ายคันได้สมมติว่าที่บ้านมีรถ4คันแต่ไม่อยากซื้อ4ตัวแล้วก็ ใช้แบบนี้แปะย้ายไปย้ายมาได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ก็จะหมดกล่องแรกนะครับ
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah.
เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องที่2กันนะครับผมกล่องที่2นะครับ กล่องที่2ในกล่องก็จะเป็นตัวเกจวัด TunebyAot ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแกะถุงออกมา ตอนแกะออกมาก็จะเจอตัวเกจวัดเลยนะผมแล้วก็ตัวแปะ แบบนี้นะครับ ตัวแปะแบบนี้คือสำหรับคนที่อยากแปะเกจวัดเนี่ยไว้กับตัวคอนโซลนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีกาว 3M นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า อีกหน่อยเราอาจจะย้ายคันหรือว่าจะมันแปะไม่อยู่หรืออะไรเราก็มีกาวสำรองให้นะครับ ชุดหนึ่งนะครับผม อันนี้วิธีใช้สำหรับเราแปะนะครับ อันนี้คือแบบวางนะครับ เราก็ เลื่อนไว้แบบนี้นะครับผม เราก็จะสามารถวางได้นะครับ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่นะครับผม นี่นะครับ วางนี้เท่ๆได้นะครับผม
All this pussy nigga so bad.
แต่ว่าถ้าอย่างผมจะใช้บ่อยผมก็จะใช้แบบที่หนีบกระจกที่แปะกระจกนะครับ จะเป็นตามนี้ อันนี้นะครับแปะกระจกก็จะมีตัวยึดด้านล่างอยู่นะครับ เลื่อนขึ้นแล้วเราก็แปะได้เลยนะครับผม มันก็จะมีตัวล็อก เราสามารถหมุนไปหมุนมาตามทิศทางที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะแปะแบบนี้ก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับ สามารถแปะได้นะครับผม ก็เท่ากับว่าอุปกรณ์คร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานจาก TunebyAotGauge นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานกันนะครับ เบื้องต้นนะครับผม การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะใช้บ่อยๆก็จะมีสายนี้เราต้องใช้ทุกครั้งนะ เพราะว่าเราต้องเสียบกับตัวรถนะครับผม ขั้นแรกเราคลายสายออกมานะครับ หรือสายออกมา นี่นะครับ หรือสายออกมาแล้วก็เสียบด้านหลังเกจวัดนะครับ ด้านหลังเกจวัดจะมีที่เสียบอยู่นะครับผม มันจะมีช่องเสียบอยู่นะครับ แล้วก็เสียบ เข้าเกจวัด แล้วก็ที่รถเนี่ย จะมี OBD อยู่ OBD คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ OBD รถนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม OBD รถเนี่ยทุกคันจะอยู่ฝั่งคนขับนะ จะอาจจะอยู่ มุมล่างขวาตรงกลางหรือว่าทางซ้ายแล้วแต่รุ่นรถนะครับ รุ่นรถที่สามารถใช้งานได้เนี่ยก็จะเป็นรถพวกปี 2007 ขึ้นมาตัวเก่าก็อาจจะได้เป็นบางคันนะ แต่ว่าถ้าวีโก้รางธรรมดาก็คือวีโก้ปี 05 ถึง 2009 เนี่ยจะไม่ได้นะครับผม แต่รุ่นอื่น เนี่ยลองเอาไปซื้อไปใส่ได้ รุ่นไหนที่ผมไม่แน่ใจก็คือถ้ามันใส่ไม่ได้คือผมก็คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ คราวนี้คือเราเปิดขั้นตอนแรกที่อยู่กับหน้ารถนะ เราแปะอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราเปิดกุญแจ on ก่อน on คือตำแหน่งก่อนสตาร์ทนะครับ เปิด on เสร็จเราก็เอาสาย เอาปลั๊กนี้มาเสียบกับ OBD นะครับผม เสียบอย่างนี้มันก็จะขึ้นเลย ขึ้นเป็นคำว่า TunebyAot ขึ้นมาครับ เป็นโลโก้ผมนะครับผม ถ้าคันไหนมันรองรับเนี่ยก็คือ มันก็จะพามาหน้าจอหลักเลยนะครับ ถ้าคันไหนไม่รองรับมันก็จะ error นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปุ่มทางด้านบนก่อนนะฮะ ด้านบนเนี่ยเราจะมีปุ่มอยู่นะครับผม ปุ่มก็คือปุ่มปิดนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ผมหันหน้าเข้าเกจนะครับ ปุ่มปิดเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายกดค้างเพื่อที่ว่าปิดหน้าจอการทำงานได้นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่ม ไปทางซ้ายปุ่มทางขวานะครับ ซ้ายขวาเลื่อนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ปุ่ม M นะฮะขวามือสุดก็คือปุ่มเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้าคือแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนหน้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนหน้า หรือกับอย่างหนึ่งถ้าเรากดปุ่ม M ค้างนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่เมนูนะครับผม นี่นะครับ เข้าไปเมนูได้นะครับ ในเมนูเนี่ยก็จะมีหลาย ตัวเลือกนะครับให้เราได้เลือก แต่เดี๋ยวผมจะบอกเบื้องต้นก่อนนะ ก็คือในการเปลี่ยนหน้าแต่ละหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอหลักนะผม หน้าจอหลักตัวนี้กดตัว M สามารถเปลี่ยนหน้าจอไปได้หลายๆหน้านะครับ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่าแต่ละหน้าจอกันดูนะครับผม เริ่มจากหน้าจอแรกนะครับ ECT ก็คือความร้อนหม้อน้ำนะครับ VLT ก็คือวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ก็คือวัดโวลต์แบตเตอรี่นะครับ RPM ก็คือรอบเครื่องนะครับ รอบเครื่องที่เรา เสียบไปแล้วเนี่ย ถ้าเราสตาร์ทมันก็จะเดินเบา 900 ถึง 1000 แล้วแต่คันนะครับ ตัวสีเหลืองก็คือ cursor นะ มันจะขึ้นตามรอบที่เราเบิ้ลเครื่องเข้าไปนะ แล้วก็เรายังสามารถเปลี่ยนค่าด้านบน 2 ตัวนี้นะครับผม 2 ตัวนี้ก็คือค่าที่เราสามารถเปลี่ยนได้ มันจะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับ 10 กว่าตัว พอสมมติเราเปลี่ยนเอาค่านี้โชว์อุณหภูมิอากาศนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนฝั่งซ้ายได้ต่อนะครับ เดี๋ยวแต่ละค่าผมจะอธิบายทีนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าจอหน้าแรกนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอหน้า2 ทุกอย่างคล้ายๆกัน แต่ว่าเมนูแล้วก็จะสามารถเปลี่ยนได้ทางซ้ายทางขวานี้นะครับ มี speed ขึ้นโชว์ตัวใหญ่ให้เราเห็นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่3 ก็จะเน้นโชว์แต่วัดรอบนะครับ แล้วก็โชว์ค่าสำคัญต่างๆ 2 ตัวนี้ สมมุติว่าถ้าใครติดเกจวัดไว้ระยะไกลเนี่ย แล้วอยากเห็นค่า 2 ตัวนี้ก็อาจจะต้อง ใช้หน้านี้เพราะว่ามันเห็นเด่นนะครับ เพราะมันจะมีโชว์แค่2ค่านะครับ หน้านี้ก็จะโชว์พวก วัดรอบความเร็วตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาตรงนี้อยู่ที่เราตั้งค่าตอนแรกว่าเราอยากว่าก็คือเวลาคือเวลาที่เราใช้งานจริงเลย ไม่ว่าจะเป็น6โมงเย็นหรืออะไรพวกนี้เราตั้งค่าได้นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถเปลี่ยนค่า2ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาหน้าจอนี้ก็คือเป็นหน้าจอไฮไลท์สำหรับผมก็คือ ตอนที่เราใช้งานจริง ตรงนี้มันจะเป็น shift light นะฮะมันจะมีสี ขึ้นมาสีเขียวก่อนสีน้ำเงินก่อนแล้วก็สีแดงอยู่ตรงกลางมันจะขึ้นมาตามรอบที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยววิธีการตั้งรอบผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงกลางก็จะโชว์ speed นะครับ แล้วก็ยังเปลี่ยนค่าซ้ายขวาตรงนี้ได้เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งที่โชว์ค่าค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงกลางโชว์ความเร็ว ตรงนี้วัดรอบนะครับผม อันนี้ก็จะคล้ายกันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าแต่ละค่านี้คือค่าอะไรบ้างที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ECT นะครับก็คือค่าความร้อนหม้อน้ำนะครับเราสามารถตั้งเตือนได้ด้วยนะครับว่าความร้อนหม้อน้ำเราจะให้มันเตือนตอนความร้อนจริงมันอยู่เท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกค่าที่ผมใช้บ่อยๆแล้วกันนะฮะ รอบก็ใช้บ่อยนะแต่ว่ารอบเราอาจจะไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้เพราะตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วเด่นๆนะครับผม เป็นค่า map ก็คือค่าที่อากาศเข้าเทอร์โบนะครับ อากาศที่มันอ่านได้จากเซนเซอร์ map นะครับถ้าเซนเซอร์ map หลุดไอ้ค่านี้ก็ไม่ขึ้นเราก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับ Oil temp ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับผม AF ก็คือจะใช้กับพวกรถเบนซินที่เราอยากรู้ว่า AF รถมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่ตรง 100% เพราะว่า AF รถมันมีหลายเงื่อนไขนะครับ อันนี้เมื่อกี้ก็คือค่าเทอร์โบ PSI คือค่าเทอร์โบเช่นเดียวกันครับแต่ว่าถ้าบางคันไปเสียบมันขึ้นติดลบค่าไว้ตลอดเนี่ย คันนั้นอาจจะอ่านค่าตัวนี้ไม่ได้นะอาจจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับ TPH ก็คือค่าลิ้นปีกผีเสื้อนะครับผม IAT ก็คือค่าอุณหภูมิอากาศที่มันอ่านตรง บนหัวกรองอากาศนะครับ FRP คือค่าที่ผมค่อนข้าง สำคัญมากที่สุดก็คือเป็นค่าแรงดัน common rail นะครับรถ ดีเซลบางทีจะแรงไม่แรงอยู่ที่ค่าตัวนี้นะครับค่าตัวนี้เนี่ยแต่ละคันอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ก็คือถ้ามันกำลังแรงๆก็มาสัก180เนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้มาเช็คแรงดันได้นะบางทีรถเราไม่วิ่งเนี่ย ก่อนจะมาจูนรถเราอาจจะดูก่อนว่าแรงดันมันเหลือเท่าไหร่นะครับถ้ามันต่ำกว่า140ก็แสดงแรงดันปั๊มไม่ดีนะครับตัวนี้คือแรงดัน common rail นะครับ โหลดเครื่องยนต์นะครับก็คือนี้ LOD ย่อมาจากโหลดนะครับผม โหลดเครื่องยนต์คือยิ่งเลขเยอะพาราเครื่องยิ่งหนักมากขึ้นนะครับ min ก็คือระยะเวลาที่เราเหมือนสตาร์ทเครื่องใช้งานไอ้ตัวนี้มันก็จะจับเวลาไปว่าเรา run มาแล้วกี่นาทีนะครับ ดิสก็คือค่าเฉลี่ยน้ำมันครับโวลต์ก็คือแบตเตอรี่จริงๆมันจะมีหลายค่าถ้าทุกคนอยากอ่านเนี่ย มาเปิดดูในเมนูได้นะในเมนูผมมีอยู่ในนี้นะครับผม เป็นค่าเบื้องต้นนะครับ อันนี้จะเป็นค่าเบื้องต้น แต่ถ้าใครอยากดูค่าที่มันลึกๆเลยนะครับก็คือเข้าเมนูนะครับผม กดค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปที่เมนูแรกก่อนนะครับก็คือ setting setting เนี่ยก็คือหมายถึง setting ของตัวเกจนะครับเช่นเปลี่ยนภาษาปิดเสียงนะครับหรือว่าเตือนความเร็วตรงนี้มันสามารถ alarm เนี่ยก็คือเตือนนะครับเตือนความเร็วได้เตือนความร้อนหม้อน้ำได้เตือนรอบที่มันถึงนะครับผม เตือนแบตเตอรี่ได้ อันนี้คือเป็นค่า speed offset ต่างๆคือบางทีเนี่ยตัวนี้มันอ่านสัญญาณจากกล่องหลักใช่ไหมฮะแต่บางที เราไปเปลี่ยนเฟืองท้ายมาเปลี่ยนอะไรมาแล้วมันเพี้ยนเราก็สามารถมาตั้งค่า offset ได้นะครับผม อันนี้คือค่าต่างๆที่เราสามารถเปลี่ยนได้พวกสีของฟอนต์เมื่อกี้ที่เราเห็นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ ตัวนี้ความสว่างหน้าจอนะครับผม มีหลาย ๆ อย่างให้เราลองเลือกเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกคร่าว ๆ นะครับ อันนี้คือหน้า setting ที่เรา setting กับตัวเกจนะครับ มาหน้าต่อไป OBD นะครับผมตัวนี้คือเป็นการอ่านโค้ดนะครับ สแกนก็คือเป็นการอ่านโค้ดว่าคันนี้ไฟโชว์มาใช่ไหมฮะ ว่ามันขึ้นโค้ดอะไร เรากดเข้าไปเนี่ย ถ้ามันมีโค้ดมันก็จะเด้งเตือนเลยว่า อันนี้มีโค้ดอะไรบ้างนะครับ สมมุติว่าเราอ่านแล้วเราอยากลบเรากดเคลียร์เลยนะครับ มันก็จะลบโค้ดทันทีนะครับผม มันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือ TunebyAot Mode นะครับ ตัวนี้ผมทำมาคือเป็นฟังก์ชันพิเศษเป็นคันเร่ง DMAX ก็ได้นะครับสำหรับรถ Vigo Revo นะครับผมตัวนี้ก็ถ้าเราเปิดโหมดตัวนี้คันเร่งมันจะกระชับ หรือกับการถ้าเป็นรถพวกเบนซินนะครับ เช่นไปทำท่อไอเสียมาไฟมันจะโชว์ใช่ไหมฮะเราก็ตั้ง TunebyAot Mode เลยมันก็จะลบโค้ดให้นะครับผม อันนี้เรากลับมาตัวต่อไปก็คือ Driving Test นะครับ ก็คือเป็นการ test พวก speed 0ถึง100 402 เมตรนะครับ หรือว่า 201 เมตร สามารถใช้ตัวนี้ได้ หรือว่าระยะเบรก test นะครับ เราก็สามารถตั้งได้ ตัวนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับผม Data Stream ก็คือเป็น Data ที่แบบมีข้อมูลที่แบบรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผม อย่างที่เมื่อกี้เราเห็นหน้าแรกมันก็มีรายละเอียดพอสมควรแล้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเข้ามาในนี้จะมีอีกเยอะเลยนี่ฮะผมกดเลื่อนผ่านๆให้ดูกันก่อนนะครับ มีหลายตัวมากนะฮะ จะมากจะน้อยอยู่ที่รุ่นรถตัวนั้นด้วยว่ารุ่นรถนั้นสามารถอ่านได้ค่าอะไรบ้างนะครับ มีหลายตัวมากนะครับผม ก็ตัวไหนใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามผมได้นะ มีหลายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของเกจ TunebyAot Gauge นะครับตัวนี้ ราคาที่ผมขายตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยก็คือราคาอยู่ 2,900 บาทนะฮะ ค่อนข้างที่จะคุ้มรับประกันก็คือ 2 ปีเต็มนะครับตัวนี้ครับ ถ้าถามผมว่ามันจำเป็นไหมสำหรับรถบ้านๆที่ไม่แต่งที่ต้องมีผมแนะนำว่าจำเป็นเพราะว่ารถรุ่นใหม่สมัยนี้พวกเกจวัดความร้อนหรืออะไรเนี่ยมันไม่ได้มีบอกละเอียดมันมาบอกเราทีคือเป็นตัวแดงขึ้นเลยนะฮะว่าเครื่อง heat แล้ว แต่ถ้าเรามีตัวนี้เราก็สามารถอ่านค่าความร้อนได้หรือรวมถึงค่าต่างๆนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์นะอ่านได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดตั้งไว้เผื่อเราไปเจอรถคันไหนไฟโชว์เราก็เอาตัวนี้ไปหนีบรถเขาได้ แล้วก็เหมือนมาอ่านโค้ดได้ หรือใส่ให้เขาลองใช้งานได้นะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่เพจ TunebyAot แล้วก็ที่ TunebyAot ตัวแทนทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมครับ